เจนนี่ควงยิว สวมชุดไทยทำบุญคล้ายวันเกิด ลุคงามสง่า เผยของขวัญให้ตนเองวันเกิดปีนี้ แปลงโฉมในลุคสาวไทย ควงสามีทำบุญแต่เช้า ถ่ายรูปคู่งามสง่า สำหรับนักร้องสาว เจนนี่รัตนกสุวรรณเกต และยิวฉัตรมงคล สมแก้ว สวมชุดไทยสีขาวอวดความหวานหลังมีลูก เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของสาวเจนนี่ อายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ในวันที่ สิบแปด กคงานนี้ยิวโพสต์รูปหวานลงเฟซบุ๊กแท็กหาภรรยา เขียนแคปชั่นใส่ชุดไทย ทำบุญวันคล้ายวันเกิดคุณภรรยาครับวันนี้ ขณะเดียวกัน เจนนี่ได้เข้ามาคอมเมนต์ได้โพสต์บอกว่ารักคุณสามีที่สุดทั้งนี้ เจนนี่ก็ได้ซื้อของขวัญพิเศษพิเศษมอบให้กับตัวเอง เป็นนาฬิกาหนึ่งเรือน เขียนข้อความให้กำลังใจตนเองว่า เอช บี ดี to me นี่คือของขวัญวันเกิดที่เลือกซื้อให้ตัวเองในวัย ยี่สิบเจ็ด ปีนี้ มีบ้าน มีรถ มีครอบครัวที่สมบูรณ์ครบทุกอย่างแล้ว ขออนุญาตซื้อของขวัญให้ตัวเองอีกชิ้นนะคะ ไม่คิดเหมือนกันนะว่า วันหนึ่งจะมีโอกาสได้ซื้ออะไรแบบนี้ ขอบคุณตัวเองที่ขยัน อดทน กตัญญู ไม่ท้อถอยกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ และตั้งใจทำงานมาตลอดทั้งปี ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่มอบงาน และโอกาสให้หนูตลอด ขอบคุณครอบครัวที่โคตรเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการทำงานเลย ขอบคุณสามีที่เป็นพลังวิเศษให้หายเหนื่อยจากการทำงานในทุกๆวัน ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่ไม่เคยทิ้งกัน ไม่มีทุกคนก็ไม่มี เจนนี่ได้หมดท่าสดชื่น ในวันนี้ ยังคงพูดคำเดิมๆว่าจะตั้งใจทำหน้าที่ทำผลงานทุกผลงานให้ดีที่สุด และจะพัฒนาปรับปรุงตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะคะ รักทุกคนเจนนี่รัตนกยิวฉัตรมงคลวันเกิดลุคชุดไทยข่าวสดบันเทิง ขอบคุณเฟซบุ๊กรัตนกสุวรรณเกตฉัตรมงคล สมแก้ว